สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับจ๊ะอิ๋ว channel เช่นเคยนะคะ
จ๊ะอิ๋ว channel มาแล้วจ้า
วันนี้ก็จะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำที่เรากับคุณแม่มากินด้วยกันนะคะ นั่นก็คือตองก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ก็บอกเลยว่าเรามีแรงบันดาลใจมาจากช่องแก้มพีช Channel นะคะ เราติดตามเขาเราชื่นชอบเขามากแล้ว ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากทุกคน วันนี้เราก็เลยจะมาตามรอยเขานะคะ โดยการสนอง need ตัวเองด้วยการกินก๋วยเตี๋ยว คนหิวอย่างเราก็ ต้องกินนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็สั่งไปแล้วนะคะ สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นเล็กน้ำตกนะคะสองถ้วยให้คุณแม่ด้วยถ้วยหนึ่งนะคะ คนเยอะมากทุกคน ตอนนี้ที่เรามากินมันเป็นเวลาประมาณเที่ยงพอดีนะคะ คนก็เลยเยอะ ส่วนมากจะเป็น หมอ หมอก็มีแต่คนงามๆ มากับคุณแม่คนสวยอีกตามเคย ชีวิตฉันมีแต่แม่ ผักนะคะก็จะมีถั่วงอกแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะไหมาหลายเติบอยู่ อันนี้ก็เป็นขนมที่หนูซื้อมาอยู่หน้าธนาคารกรุงไทย แล้วก็มีแคบหมู เลือกกินเอาแล้วแต่เราสิมัก เขาก็จะมีขายกาแฟด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวมันไก่ แล้วก็มีเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมเยอะแยะเลยนะคะ มาที่นี่คือครบครัน จบครบที่เดียวนะคะ อิ่มท้องสบายบือเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้ก๋วยเตี๋ยวมา แล้วก็จะมารีวิวให้ดูว่ามันเยอะแค่ไหน แล้วก็อร่อยมากค่ะทุกคน ติดใจกินแล้วต้องมากินอีก ว้าว มาแล้วนะคะ พอดีเราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ มันก็เลยได้เครื่องในของวัวด้วย อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวนะคะสองแผ่น ก็ดูความเส้น อืม เยอะมาก หูเลยว่าใส่ตะเกียบบ่เป็น <laughs> แล้วก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นประมาณสองลูกนะคะ แล้วก็เนื้อ ก็ผักเล็กน้อย มากินดีกว่าค่ะ ก็ได้หลายอยู่เด้ แล้วเราก็สิมาปรุงนะคะ ถั่ว สองช้อน กินแล้วก็ไอคอกๆ ใส่ชิมนะคะ มันก็จะเสียงเบาหน่อยเพราะว่าเราไม่กล้าพูดเสียงดังนะคะ เดี๋ยวเขาจะตกใจ เขาสิว่าอีหยังเฮ็ดอีหยังนะ ชิมนะคะ ชิม อร่อย <laughs> มาโซ่ใส่ตะเกียบทั้งๆที่ใส่ตะเกียบบ่เป็นนี่นะ จะกินแล้วนะคะ มา
อืม เปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> ล่าสุดแม่กลืนน้ำลาย <laughs> เดี๋ยวค่อยกิน กินยั่วๆจ้า ยั่วแม่เนี่ย <laughs> อืม ที่สุดที่สุดอร่อยมาก อร่อยที่สุดในอำเภอ ถึงไหม อืมเขาเอ่ยยังก่อนเหรอสบายนาง
สะใบายนาง
สบายนางนะคะ อืม แบบ
ไม่กินผักเหรอ
อืม คนไม่ชอบกินผัก <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวไงกินผักสมิละ อืม สกปรกล้นๆค่ะ เวอร์ไปเลยเอามันแกะบ่ออก มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะที่แบบว่า ต้องทำแบบนี้ เอาเอาใจยังสีนะ ที่ถ้วยนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แคบหมู <laughs> มีผัก อ่ะย่ออีกหนึ่งคำ อืม อืม ล่าสุดผมจุ่มไปแล้ว มีด้วย เหมือนกากหมูค่ะทุกคน แต่อร่อย
กากหมู
อืม แล้วก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่กินด้วยว่าตอนนี้คุณแม่ไม่ไหวแล้ว <laughs> นางกลืนน้ำลาย แล้วก็ขอตัวกินก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ
กินอิ่มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนคะเราก็จะมาปิดท้ายด้วยของหวานนะคะ เขาเอิ่นว่าหยังก็แม่ขนมต้มเนาะ ของโปรดนะคะ แบบไง
อืม แบบหวาน อืมทุกอ้วนแห้งแท้ กล้องไม่น่ารักแน่เลย ถ่ายออกมาจากไหนก็ยังคนอ้วนแม่ ไม่ไหวไม่ไหว
ตอนนี้ก็กินอิ่มกินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะกลับไปทำธุระที่ธนาคารกรุงไทย แล้วก็จะกลับบ้านเลยนะคะ วันนี้ก็อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะใครที่อยู่ใกล้ๆอยู่อำเภอเขื่องในก็มาลองกินได้นะคะ ไม่แพงนะคะถ้วยละ สี่สิบห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีขนมแล้วก็ของหวานแล้วก็กาแฟกาแฟอะไรครบครัน มาที่นี่ครบจบอิ่มเลยนะคะทุกคนคะสำหรับใครที่อยากแนะนำให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าเราทำได้เราก็จะทำนะคะ เพื่อเป็นแนวคิดเผื่ออ่าใครอยากดูอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ Facebook YouTube ไอ จี แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย